สำหรับวันนี้นะครับเราพาท่านผู้ชมมาดูลูกยิงสวยๆของลาซาลัสไคบี้กันครับทั้ง16ประตูเลย
ครับผม
นะฮะก็เรียกว่ายิงกันสรุปเลยประจำฤดูกาล 2014 เอาล่ะครับ
ยิงสรุดฮะไม่ใช่ยิงสรุด
ยิงสลุดใช่ไหมฮะ
ยิงสรุดครับ
ถ้าพร้อมแล้วพร้อมหรือยัง
ยังฮะ
พร้อมฮะนะลูกยิงสวยๆรอเราอยู่แล้วนะครับ
ครับ โอเคครับ
เริ่มกันเลย
ไหน
เอาล่ะครับผมนี่ฮะเจอกับศรีสะเกษ
ครับผม โอ้โหล็อกหลบเรียกว่ายังเทพนะครับ
โอ้โห แล้วเป็นไงฮะ
แหมลูกนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นประเด็นเลยนะ
ไม่ปัญหา นะครับผมแล้วก็มายิงอาร์มี่ครับ
นะครับ โอ้โห
ทหารก็ไม่กลัว
ไม่กลัวยิงหมด
นะฮะยิงหมด
นะฮะนี่เล่นที่ลีโอครับ
ครับผมเจอกับ PTT ระยองนะครับ
ปตท.ระยอง
อ๋อไม่ PTT ได้ไหม
ได้
องค์กรเดียวกันนะ
องค์กรเดียวกันเขาเป็นชื่อไทยภาษาอังกฤษ
ครับผม เนี่ยน้ำมันถึงแพงเนี่ยเพราะรัฐไปยิงเขา
โอ้โหเนี่ยนี่ตัวต้นเหตุเลย
ต้นเหตุเลย
นะครับก็เรียกว่ายิงอย่างต่อเนื่องนะ
โอ้โหช่วงนั้นนี่เรียก
มีอีก
กำลังฮอตเนี่ย
นี่ล็อกหลบนะฮะสะดุดตัวเองล้ม
เฮ้ยไม่ใช่ซัดด้วยขวาเต็มข้อเลย
อ๋อ ซัดด้วยเท้าฝา
ขวาครับผม
นี่ยิงตะข่ายขาดเลยนะครับลูกนี้
สุดยอดเลยนะ
ครับผม
ครับผมกันเนี่ยแหละต้นเหตุน้ำมันแพงอย่างที่บอกนะ
ไปยิงเขาซะแค้นเลยนะฮะ
อ่ะนะแล้วก็มาเจอกับ TOT อันนี้นี่ต้องบอกว่าลาสลัดนี่ถึงกับแฮตทริกเลย
ซัดแฮตทริกเลย
ครับผม
นี่ยิงสวยมากนะลูกนี้
โอ้โหลูกมัน curve นะ
ความนิ่งนี่ต้องยกให้เลย
ความนิ่งใช้ได้
ครับ
นะฮะ
เอามาดูอีกลูกหนึ่งนะฮะ นี่หลอกแล้วหลอกอีก หลอกโอ้โหนะฮะคือไม่ชัวร์พี่แกไม่ยิงนะครับ
ครับผมต้องชัวร์เท่านั้น
ต้องชัวร์เท่านั้น
นี่ฮะมาดูลูกแฮตทริก
มานี่หลุดมานะครับนึกว่าจะจ่ายไม่จ่ายนะครับแหม
สุภเสกไก่ตะนะฮะก็
สุภเสกไก่แก้วครับ
เรียกว่าจ่ายสวยนะลูกนี้
นะฮะ ยิงซะนี่ฮะ
แฮตทริกกันไป
แฮตทริกเลยนี่ได้อีกประตูหนึ่งนะฮะกองหลังทีมาซ้ำ
เฮ้ย ไม่ใช่ครับผม เขาเซ็งฮะอันนี้ชี้ฟ้าเลยแล้วนี่ครับผม
<laughs> ครับ นี่ฮะ ครับผม
นะฮะมาทำผัดเผ็ดนกใหญ่ นะครับใช้หน้าฮอนบิล
นะครับโอ้โหล้มกันละเลระนาดเลยทีเดียวฮะ
ครับ
ลาสลัดยิงเองยังล้มครับ
โอ้โห
แน่นะฮะ
ผู้รักษาประตูชัยนาทถึงกับเซ็งนะ
ครับผม
และนี่ฮะ
นี่ฮะวิ่งแซงเห็นครับแล้วก็ชิป
ยิงเร็วนะ
โอ้ครับผม
ตำรวจก็ไม่เว้นนะตำรวจล่าตัวอยู่นะไป
โดนหมดโดนหมดโดนหมดนะฮะ
ยิงตำรวจนี่ข้อหาหนักนะ
<laughs> ไม่ใช่ยิงอย่างนั้น
ครับ
นะฮะ
และนี้
แล้วนัดนี้ครับเจอกับ
เทโรครับ
เทโรนะฮะ นี่ยิงทุกนัด
โหสุดยอดจริง
นี่ชิปก็มี
ครับ
ยิงแรงก็ได้ นะฮะ
โอ้ลูกนี้นี่
ความไวนี่เรียกว่าได้เปรียบอยู่แล้วนะครับโอ้โหแล้วยิ่งยิงแบบสลุดอย่างนี้
ใช่ฮะ ครับผม
นี่ครับ
เขาเรียกว่าความเทพนะไป10นะ
เรียกว่าความเทพในการยิงนี่
สุดยอดจริง
10 นะฮะแต่เรื่องความเร็วเนี่ยเอาไป100เลย
สุดยอดจริง ครับผม สงขลาก็ยิง
ครับ
นะฮะ
นี่ฮะเจอกับสมุทรสาคร
ครับผม
ยิงสำเภาถึงกับล่ม
ชาวเล <laughs> นี่ชาวเลถึงกับจาก
นะฮะ ปลาเปลือไม่ได้หาครับลาซาลัสยิงล่มหมด
นะ <laughs> โอ้ยิงทุกทีมจริงเกือบทุกทีมนะ
ครับผม ไม่เว้นนะนี่ฮะ SCG เมืองทอง
ครับ
เขาก็ยิง
โอ้โห
นะฮะ ไม่เกรงกลัวบารมีนี่ยิงมุมแคบด้วยเป็นไงล่ะ
สุดยอดจริงๆ
ยิงไม่เหลือซากนะครับ
ครับ
โอ้โหนี่ฮะบอลนี่ทะลุเข้าตาเลยฮะ ดีใจผุดๆนะครับ
โอ้สุดยอดนะ
แล้วไลน์แมนเขาจะไล่ทำไมฮะคนดีใจ
ไม่ใช่ครับเขาให้ไปดีใจที่อื่นนะอันนี้ดีกว่านะในศึก
<laughs> ครับ
FA ครับนะครับ
นี่ฮะแซงเห็น
แล้วเป็นไงลูกนี้
นะครับ
ยิงด้วยขวาสุดยอดจริงๆ
ยิงเรียบร้อยนะครับ นัดรอบรองของFA ครับ
ครับผมและนี่เลยลูกประวัติศาสตร์นะฮะ
ใช่ไหม ครับผม
ไม่น่าเชื่อว่าเขาคนนี้จะทำได้นะครับ สำหรับสุภเสกไก่แก้ว
<laughs> ไปล้มหรือไงนะฮะ คิดไม่ออกบอกลาซาลัสไคบี
ถูกต้อง
นะครับโอ้โห
สุดยอดจริง
ยิงลูกนี้นี่เรียกว่าสะใจจริงนะครับแล้วก็เป็นประตูโทนในนัดชิงใช่ไหมครับได้แชมป์ไปเลย
ใช่ครับ นะฮะและนี่ครับ
BG
ก็คือ16ประตูของลาสลัดนะครับในทุกถ้วยของฤดูกาล 2014
ยิงทุกถ้วยเลย
ที่ต้องบอกเลยนะว่าเจ้าตัวเนี่ยผลิตสกอร์ได้เป็นกอบเป็นกำเลยนะ
นะฮะเรียกว่าสตั๊ดเนี่ยพังกันไปหลายสิบคู่
ครับผม
นะครับเนื่องจากว่าเท้าหนักแล้วก็วิ่งเร็วจัดนะฮะ
โอ้โหสุดยอดจริงๆ
ปุ่มเปิ่มมันหลุดหมด
<laughs> ไปวิ่งในสนามไหนวะเนี่ย
ครับ
นะฮะก็ทำให้เจ้าตัวเนี่ยกลายเป็นเขาเรียกว่าดาวยิงประจำทีม นะฮะก็หวังว่าในฤดูกาลต่อไปนะ ลาสลัดเนี่ยจะยิงได้แบบนี้อีกเยอะๆเรียกว่าคูณ2กันไปเลย
จะยิง ถ้าไม่เยอะกว่านี้ก็ให้ได้เท่านี้
ถูกต้องถูกต้อง
นะเพราะว่าช่วยทีมได้เยอะเลยทีเดียว
ถูกต้องและไม่แน่นะยิงแบบนี้ฤดูกาลหน้าเป็นแชมป์ไทยลีกก็ได้ใครจะไปรู้ล่ะ
นะครับ
นะฮะ <laughs> เอาเป็นว่าเวลาหมดลงแล้วนะครับผมเดี๋ยวลาไปก่อนก่อนจะเลอะเทอะกว่านี้
ครับผม
นะฮะลาไปก่อนคร
ครัับ
บ